ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาเจาะลึกๆเลยดีกว่าว่า ธุรกิจปัจจุบันนี้โดยเฉพาะการค่าของเงินปัจจุบันนี้แข็งสุดๆ และผลเสียผลดีจะเป็นอย่างไร ไปค้นหาคำตอบจากดร.สมชายหัตถลีลหาเลยครับ เมื่อสักครู่เราค้างไว้นิดนึงเกี่ยวเรื่องค่าเงินบาทตอนนี้
ครับ
ถ้าเกิดมีการถอนออกไปอย่างตลาดหุ้นนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
คือถ้าพูดถึงว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นของเราเนี่ยก็ขึ้นมา
ครับ
ในระดับที่สูงและถามว่าสูงได้อีกไหม ก็ยังสูงได้อีกแต่ก่อนจะสูงได้อีกเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวก่อนผมเชื่อว่าก็ต้องมี correction ลงมาก่อนก็คือต้องปรับตัวลงมาก่อน
อืม ครับ
เหตุผลเพราะว่าเวลาราคามันวิ่งเกินไปเนี่ยแต่ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ย บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์ก็ดี หรือว่าเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยผมเชื่อว่าการทำกำไรเนี่ย ก็ยังต่อเนื่องแต่การทำกำไรปีนี้กับปีหน้าเนี่ยก็ต้องมาดูค่าเงินบาทดูว่าเอ๊ะเราแข่งขันได้ไหม
ครับ
ถ้าเกิดเราค่าเงินบาทเราแข็งไปเรื่อยเนี่ยเราอาจจะขายของไม่ได้
อืม
ของอาจจะขายราคาแพงขึ้นก็ขายได้น้อยลงก็อาจจะมีผลทำให้บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์เนี่ยบางบริษัทหลายๆบริษัทนี่ก็พึ่งพาการส่งออกเนี่ยก็อาจจะกระทบบ้างนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าการขายก็ต้องขายแพงงั้นยอดขายก็อาจจะลดลงหรือกำไรจะน้อยลงคืออาจจะรักษายอดขายเท่าเดิมก็ต้องยอมขาดเรียกว่าขาดทุนกำไรลงมาหน่อย
อืม
ก็ต้องขายราคาถูกก็ต้องขายของที่มีกำไรน้อยลงหน่อย
ครับ
งั้นเนี่ยก็มีผลกับผลประกอบการแต่ภาคอื่นๆเนี่ยอย่างภาคธนาคารภาคการทำธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่าโดยเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังเติบโตเพราะว่าการกระตุ้นการลงทุนภายในประเทศก็ดีจากโครงการนโยบายการลงทุนของภาครัฐก็ดีแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะ การรวมตัวของกลุ่มอาเซียนนะครับ AEC เนี่ยนะแล้วก็การที่เราเองกำลังพูดถึง การที่เราเป็นศูนย์กลางนะฮะ
อืม
การลงทุนการต่างๆเนี่ยนะเราก็ท่องเที่ยวเองเราก็บูมเห็นว่าโอ้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็โตกันทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
โดยภูมิภาคเนี่ยผมเชื่อว่าโดยเศรษฐกิจไทยโดยโครงสร้างเนี่ยแรงขับเคลื่อนจากภาคเศรษฐกิจเนี่ยยังดีอยู่แต่แน่นอนครับพออะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นมาถึงจุดหนึ่งก็ต้องตกลงมาพอตกมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ราคายอมรับแล้วก็มีผลตอบแทนที่คุ้มกับการลงทุนแล้วเนี่ยนะครับ อันเนี้ยแหละก็จะขึ้นได้ต่ออีกเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าหุ้นยังขึ้นได้อีกแต่ว่ามันจะไม่ใช่ขึ้นแบบ
ครับ พรวดพลาด
เปื้อนป้าแล้วมันก็ต้องมีการปรับตัวลงมาก่อน
เออ ครับขึ้นมั่งลงมั่ง
แล้วก็ค่อย แล้วก็ขึ้น
ตอนลงนี่เขาเทขายหรือไง
ก็ทุกคนเวลามีกำไรเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้หุ้นไทยเนี่ยนะครับ
เทขายกำไรเออ เออ
ย้อนหลังมา 2-3 ปีเนี่ย จำได้ว่าตอนวิกฤตเศรษฐกิจหลังวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยตอนนั้นต่ำสุดเนี่ย400 จุดเองนะ
อืม
3 ปีแล้วเนี่ย400 จุดเองนะแล้ววันนี้ขึ้นมา
ครับ
1,600 1,400 กว่าจุด
ครับ
นะครับ
ซื้อขายก็
1,400 กว่าจุด
7-8 หมื่นก็มีนะบางวันนะ
ก็ถามว่าขึ้นมาไกลร่วมพันกว่าจุดเนี่ย
ครับ
ถามว่าทำกำไรกันเท่าไหร่แล้ว
เออ
นะงั้นทุกคนมีกำไรเห็นไหมไม่มีใครขาดทุนงั้นถามว่าจะไปเท่าไหร่
ครับ
ก็ยังเชื่อว่าอาจจะปรับตัวลงมาสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังไปถึงผมว่าน่าจะเป็น 1,600 <laughs>
ครับ
นะครับก็ยังไปได้อีก
ยังมีโอกาสไปได้อีก
ยังไปได้อีกแต่ก็ไปได้ด้วยจำกัดละแต่ไม่ใช่ปีต้นปีนี้นะอาจจะต้องมีใช้เวลาหน่อยนะครับค่อยๆปรับกันขึ้นไป
ครับ ครับ เออ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน เวลาที่เราจะเห็นจากนี้ไปนะครับ
อืม
แต่ว่าถามว่าถ้าตลาดหุ้นดีแล้วอย่างอื่นดีไหมแน่นอนครับ ก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจก็ดีนี่เศรษฐกิจดีแล้วเป็นไง
ครับ
ก็ฟังอย่างนี้แล้ว
แต่สำคัญเอางี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเรา มาทะลุเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะเพราะว่า
ครับ
ภาพอย่างนี้ค้างที่ค่าเงินบาทก่อนแล้วกัน
ครับ
เงินบาทแข็งมากตอนนี้
ครับ
ผมอยากให้ดรเนี่ยพูดถึงเรื่องธุรกิจเครือข่ายขายตรงหมายถึงว่าธุรกิจบริษัทต่างชาติ
ครับ
ข้ามชาตินะ
ครับ
แล้วก็บริษัทไทย
ครับ
ที่ค่าเงินบาทแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไง
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่าเงินที่แข็งเนี่ย เราเองก็คงจะมีผลกระทบในแง่ของการส่งออกนะฮะ
ครับ
อาจจะ ความสามารถแข่งขันเนี่ยอาจจะลดลงแต่ถ้าธุรกิจในประเทศไทยแล้วเนี่ยยังเป็นโอกาสแล้วก็ถ้าเรานึกถึง
เออ
สภาพโดยรวมของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีอนาคตที่สดใสฉะนั้นด้วยความสดใสของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนของภาครัฐเองเนี่ยนะครับผมยังเชื่อว่าการกระตุ้นภายในเนี่ยนะก็จะมีส่วนมีผลทำให้ ประชาชนที่เป็น EEC นะครับในระยะเวลาใกล้นะครับซึ่งตอนนี้เราจะเริ่มเห็นละ
อืม ครับ
แรงงานเองจากฝั่งพม่าฝั่งลาวฝั่งเวียดนามเนี่ยไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทย
เออ
เพราะว่าที่ไหนมีความเจริญคนก็ชอบอยู่ก็ต้องมาอยู่กัน
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็พอนโยบายภาครัฐบอกโอ้โหค่าแรง300
อ่า
บาทเนี่ยพวกที่อยู่ทางพม่าลาวเนี่ยวิ่งมาทำงานที่นี่นะเพราะเขาถือว่าแม้ว่า
100 กว่าบาท ครับ
เขาได้ไม่ถึง300เนี่ยเขาได้200กว่า300เขาบอกว่าเขา happy ละเมื่อเทียบกับประเทศเขาเห็นไหม
เออ ครับ
เห็นมันก็ต่างกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานก็จะไหลเข้ามายิ่งเราบอกว่าเปิด EEC เนี่ยคนก็ไหลมาฉะนั้นพอไหลเข้ามาปุ๊บผมก็มีความเชื่ออย่างด้วยสุดที่ว่าคนอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่นั่นฉะนั้นกำลังซื้อก็จะเกิดพอกำลังซื้อเยอะก็ต้องวิ่งหาเงิน
อืม ครับ
หารายได้ และอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่บอกว่าวันนี้ถ้าธุรกิจเครือข่ายที่คุณกายถามว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นยังไง
จะกระทบไหม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีแนวโน้มเติบโตไปแนวทางของ สังคมที่มีความต้องการเรื่องของรายได้ ถ้าเช่นว่าประเทศไหนมีเกษตรเนี่ยคนส่วนใหญ่ภาคเกษตรเนี่ยคนก็จะมีรายได้น้อยอยู่แล้ว
อืม ครับ
ผมจับตัวเลขเนี่ยค้นพบว่าภาคเกษตรที่ไหนประเทศไหนมีเกษตรเยอะเนี่ยขายตรงจะเติบโต
อืม
อย่างพม่าผมมองมีอนาคตนะ
ครับ
เพราะคนต้องการหารายได้
อ่า
ยิ่งคนเข้ามาในสังคมเยอะๆเนี่ยคนก็ต้องการหารายได้
ครับ อ่า
เห็นภาพไหมฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยยุโรปเนี่ยถ้าพูดถึงรายได้เนี่ยคนโอ้โหคนชอบทำขายตรงนะ
อืม
แต่พอประเทศเจริญขึ้นมาคนก็ไม่ค่อยทำนะครับ
จะทำอย่างอื่นแทน
ทำอย่างอื่นจำนวนคนก็ทำน้อย
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีผมว่าถ้าไปถามคนยุโรปคนจะทำนะ
<laughs> อยากจะทำ
อยากจะทำเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ย
เออ
ก็ไปอิงกับเรื่องของรายได้เนี่ยคนก็อยากจะ บริโภคหรือเว้นคนที่อยู่ในกระแสของการทำขายตรงเนี่ยก็ต้องพยายามมองปรับตัวเองด้วยว่าถ้าวันนี้จะทำยังไงให้ คนที่เข้ามาซื้อสินค้าเราเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีไม่ว่าจะน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยใช้ทั้งสองช่วงให้เป็นโอกาสอย่าไปคิดว่าเป็นวิกฤตบางคนก็บอกน้ำลงคงไม่ดีถ้าน้ำลงหมายถึงเศรษฐกิจไม่ดีถ้าน้ำลงเศรษฐกิจไม่ดี คนก็นึกถึงว่าอยากได้อาชีพเพิ่มน้ำขึ้นก็คือเศรษฐกิจดีเป็นไง ก็คนก็อยากบริโภคเพิ่ม
ครับ
เห็นไหมครับกำลังซื้อมีเพราะฉะนั้นในทั้งสองสภาวะเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับขายตรงทั้งสิ้น
อืม
ต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าตอบโจทย์ดีๆแล้วเนี่ยสำหรับบางบริษัทที่มีเครื่องมือสอดคล้องและครบเนี่ยนะ
ครับ อืม
สามารถเป็นโอกาสทั้งสองขาเลย
ครับ
แล้วสามารถทำให้เกิดรายได้เป็นรายได้ทวีคูณด้วยไม่ว่าจะภาวะอย่างไรนั้นนี่ก็เป็นโอกาสเลย
ครับ ครับอย่างช่วงนี้อย่างบริษัทจอยแอนคอยเนี่ยเป็นไงฮะออกหมัดแยบเต้น
ครับ
footwork หมัดน็อกเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะมาเติมเต็มให้กับสมาชิกนะครับ
ครับก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะเราเองก็เพิ่งจัดงานไป
อืม
นะครับที่ ขอนแก่น
ครับ
เป็นประกาศเกียรติคุณที่ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจและประสบความสำเร็จในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะ
โอ้จัดเป็นภาค
ทางฝั่ง ภาคเลยคือเดี๋ยวนี้คนสำเร็จเยอะทั่วประเทศเลยก็ต้องแบ่งเป็นภาค
เออ จัดในเมืองหลวงอย่างเดียวก็
ไม่หลวงทุกครั้งเราจัดเนี่ยคนเยอะไป
น่าเกินไม่สะดวก เออ
ขึ้นตำแหน่งเยอะไปเราต้องการให้เกียรติ
ครับ กระจาย
ให้คนที่ขึ้นมาในตำแหน่งเนี่ยมีความภาคภูมิใจกับอาชีพ
เออ
และเราจึงให้เขาเนี่ยนะครับมารับตำแหน่ง ในงานประกาศเกียรติคุณที่เราจัดตามภูมิภาคเลยไม่ใช่ว่า
ที่
จัดเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมันก็เยอะละแต่ว่าถ้ามาเยอะๆและจัดกันลวกๆเร็วๆเนี่ยมันก็ไม่มีความภูมิใจ
อืม อืม
เวลาขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์ได้ให้คนญาติพี่น้องรู้ว่าความสำเร็จเขาเกิดขึ้นเนี่ยระดับไหนและความสำเร็จที่จับต้องได้เป็นอย่างไรอันนี้เราก็จัดงานสมเกียรติให้เขาซึ่งจัดไปที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็มีคนร่วมประมาณสัก 4,000 คนนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า
ที่โรงแรมเนี้ย
ก็เนื้อที่มันก็ได้แค่นั้นนะครับ
เออจำกัดเออ
จัดในห้างเซ็นทรัลนะฮะ
ครับ
ก็ได้คนประมาณนั้นนะครับก็จัดหรูหราเลย
ก็ไม่น้อยหรอกพูดถึงเออ
ครับ ก็ได้ผู้คนที่เข้ามาร่วมในงานแล้วก็มีประกาศเกียรติคุณสำหรับคนที่รับตำแหน่งนะครับก็หลายสิบคนอยู่นะแล้วก็มีให้เขามาโชว์ถึงแชร์ประสบการณ์ของสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จมา
อืม ครับ
แล้วก็มีการจับรางวัลมอบรางวัลนะครับทั้ง พวกแท็บเล็ตต่างๆนะฮะแล้วก็รถยนต์1คัน
อืม อืม
นะครับก็เพิ่งจัดไปก็เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าสนุกสนานแล้ววันนั้นก็มีดนตรีแล้วก็มีนักร้อง นะนักร้องก็ คนอีสานนะครับ
ทางภาคอีสาน
ภาคอีสานนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีนักร้องที่เป็นชาวจอยคอยเองเนี่ยนะครับคุณสุภาพเนี่ยเขาก็
เขาขอนแก่นอยู่ไหมเหรอ
บอกว่า คนขอนแก่นแต่เขาพัฒนาตัวเองจากไม่ได้เป็นนักร้องชื่อดังเนี่ยแต่ตอนนี้หลังจากมีเงินทุนประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งเรา
อ่า อ่าอ่าอ่า
มีทุนไปออกอัลบั้ม
ครับ
แล้วพัฒนาตัวเองฝีมือจนกระทั่งเป็นนักร้องมืออาชีพได้
เพราะว่าเขาก็เป็นตัวแทนของจอยแต่เขาใฝ่ฝันเรื่องร้องเพลงมาก
ครับ อยากร้องเอง
เออเออ
ผมก็จัดเวทีให้เขาร้องเลย
ครับเต็มจัดเต็มเลย
ก็ถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในแง่ของการทำในสิ่งที่อยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
สำหรับอาชีพของคนที่เข้ามาร่วมในธุรกิจจอยคอยเนี่ยก็ได้เติมเต็มเป็นความภูมิใจของผมนะ
ครับ
ได้เติมเต็มสิ่งที่ผู้คนคาดหวังนะครับเป็นความฝันที่เขาคาดหวังเนี่ยแล้วเราสามารถทำให้เขาได้ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจนี้ก็สามารถทำให้สิ่งที่เขาได้ทำเนี่ย
อืม
เขาคาดหวังเขารักอะไรเนี่ยเขาได้ทำเพราะว่าเขาทำในสิ่งที่เขาชอบนะฮะแต่คนเราจะทำในสิ่งที่ชอบได้มันก็ต้องทำในสิ่งที่ใช่ก่อน
ครับ อืม ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยคนเราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับก็คาดหวังเรื่องว่าเอ๊ะคงอยากจะทำอาชีพนี้นะชอบอาชีพนี้แต่พอทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ไม่ใช่รายได้ไม่ดี
อ่า อืม
ก็จากก็ไม่ชอบอยู่ดี
เดินจากไป
ก็จากไปก็ไม่ชอบแต่ถ้าเริ่มต้นจากสิ่งที่ใช่ใช่ตั้งแต่บริษัทใช่ตั้งแต่สินค้านะครับแล้วก็ใช่ตั้งแต่ผู้นำในองค์กรใช่โดยระบบทั้งโดยองค์รวมนะเป็นการ
ครับ เออ อืม
ยืนยันว่ามันเป็นระบบที่ firm เป็นสิ่งที่ใช่คำว่าใช่ก็คือว่าใช้แข่งขันได้ใช้ในการนำเสนอชวนคนเข้าเครือข่ายได้ง่ายใช้ในการสามารถสร้างองค์กรได้เป็นปึกแผ่นใช้ในการขยายองค์กรแล้วก็องค์กรขยายเติบโตอย่างต่อเนื่องคือต้องบอกว่าทั้งหมดโดยองค์รวมเนี่ยเป็นคำตอบที่ว่าใช่คำว่าใช่คือแข่งขันได้เมื่อใช่แล้วตอบโจทย์ได้ทั้งสินค้าใช่ระบบใช่แผนการตลาดใช่บริษัทใช่เนี่ยนะครับผู้นำใช่พอทุกอย่างใช่และ รายได้มันเกิดเป็นรายได้ที่ใช่ก็คือพอใจ
อืม ครับ
โอ้โหทำแล้วสำเร็จก็ใช่
พอมีรายได้ก็สามารถขยับขยายเรื่องอื่นได้ด้วย
ก็ ใช่ พอทำได้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เลยนะ
เออ ครับ
คนนั้นก็จะทุ่มเทพอทุ่มเทก็ทีนี้ก็ตามมาก็คือด้วยความรักเพราะว่าทำแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จก็อยากจะทำต่อเนื่องก็เริ่มไปมั่นใจบอกคนอื่นว่านี่แหละคืออาชีพที่ฉันทำแล้วฉันมีความภูมิใจมากรักมันมากเพราะรายได้ทุกวันดีทุกวัน
อืม ครับ ครับ อ่า
เรานึกดูสิครับถ้าเรามีรายได้ทุกวันเนี่ยถามเราจะชอบสิ่งเหล่านั้นไหมคุณกาย
มันก็ต้องชอบนะถ้าคนมีรายได้กำลังใจก็มี
ถูก เพราะฉะนั้นจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ต้องเลือกสิ่งที่มันใช่ก่อนไม่ใช่ว่าเลือกโดยที่มันไม่ใช่
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเลือกสิ่งที่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทเรื่องของอาชีพแล้วเนี่ยเหมือนเมื่อคู่ตอนช่วงต้นเราพูดเรื่องการลงทุนเนี่ย
ครับ
ถ้าไปลงทุนกับสิ่งที่ใช่คือให้ผลตอบแทนดี
อืมแล้วก็ลง
ชอบไหมชอบไหมฮะ
มันก็ต้องชอบนะ
แต่เมื่อไหร่ที่ไปลงทุนแล้วมันเจ็บปวดเพราะมันไม่ใช่
ครับ
จะเกลียดไหมครับ
นิดนิด เพราะคนเล่นทองตอนนี้นิดๆ
นี่ยังตอนเล่นตอนได้ยังรู้สึกหวานหวานหอมหอมหวานรักมากเลย
โอ้โอ้หวาน เออ
แหมอะไรก็บริษัทนี้ดีมากเลยแต่เวลาเริ่มเจ็บตัวเริ่มไม่ได้เงินรู้สึกไง
ครับ รู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่ค่อยดีแล้ว
เออ
แหมรู้สึกไม่ค่อย happy แล้วเริ่มอารมณ์รักหมดไป
ไม่ค่อย happy ครับ
นะนี่แหละครับก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมว่าวันนี้การทำอะไรแล้วแต่เนี่ยนะต้องหาสิ่งที่มันใช่ก่อนเพราะว่าถ้าเลือกสิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ยลงทุนผิดนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ลงทุนผิดหรือคิดผิดคิดจนตัวตายเนี่ยนะฮะมันก็เสียเวลาแล้วก็บางครั้งอาจจะทำให้เราบั่นทอนเรื่องของสุขภาพและจิตใจและอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าจิตใจไม่ดีเนี่ยนะครับเสียอะไรเสียได้แต่อย่าเสียกำลังใจเมื่อเราเสียกำลังใจเนี่ยทุกอย่างมันหมดไปเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดอย่าหมดกำลังใจและอย่าเสียกำลังใจสู้ต่อไปครับเพราะว่าในโลกนี้เนี่ยถ้าหาสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ชอบผมเชื่อเหลือเกินครับว่า
ครับ
คุณก็ทำได้และก็สำเร็จได้แล้วความสำเร็จก็เป็นของท่าน
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอาชีพที่ดีที่สุดยุคนี้สมัยนี้ไม่มีอะไรดีเกินไปกว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงเลือกบริษัทที่ถูกที่ถูกเวทีผู้บริหารพร้อมโอกาสประสบความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายอัจฉริละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความ